เมื่อวันที่ ห้า และ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมปริ้นพาเลซ กรุงเทพมหานคร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้มอบหมายให้คุณศุภศรยินดีสุข ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาสำนักงานอธิการบดี พร้อมด้วยคุณบรรณรัตน์ ขาววิเศษ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปชำนาญการกองพัฒนานักศึกษา คุณวรรณิสาเปียศิริ นักแนะแนวการศึกษาและอาชีพชำนาญการ กองพัฒนานักศึกษา และคุณจริยาทองคำ พยาบาลวิชาชีพกองพัฒนานักศึกษา เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้าร่วมการสัมมนาเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการขับเคลื่อนระบบการดูแลสุขภาพจิตประชาชน ด้วยพลังเครือข่ายชุมชน ผ่านกลไกระบบสุขภาพปฐมภูมิ ร่วมสร้างพลังใจสุขภาพจิตไทยยั่งยืน ร่วมการนำเสนอผลงานมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี กับการดูแลใจนักศึกษา และเข้ารับโล่รางวัล เครือข่ายมหาวิทยาลัยดีเด่นด้านการดูแลจิตใจนิสิตนักศึกษา ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดโดยกองส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพจิตกรมสุขภาพจิต สำหรับการสัมมนาในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการดำเนินงานสุขภาพจิต สามารถนำไปต่อยอดขยายผลให้ครอบคลุม ในการดูแลประชาชนมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้แก่เครือข่าย ในการดำเนินงานที่มีผลการดำเนินงานสุขภาพจิตเป็นที่ประจักษ์ โดยมีคุณชัยชนะเดชเดโช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีเปิด